เรามาดูวิธีการ capture รูปภาพกันนะครับ เนื่องจากว่า มันอาจจะมีประโยชน์ในบางงานของเราในการทำงานในด้านต่างๆ ทุกๆงานนะครับ ในกรณีที่ เครื่องเรามีปัญหาอย่างนี้ เราอยากถามเพื่อนหรือว่าเราอยากถามคนที่เราคิดว่าเขาจะให้คำตอบเราได้ แต่บางครั้งคุยกันไปหรือว่าสนทนากันไปมันไม่เห็นภาพ มันก็เลยไม่สามารถที่จะ ถ่ายทอด ปัญหานั้น ให้ผู้ที่จะตอบปัญหาเราได้เข้าใจ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งต่อไปนี้คือผมจะสาธิตวิธีการ capture รูปภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในการสร้างหนังสือคอมพิวเตอร์ หรือว่าทำเอกสารต่างๆ หรือแม้แต่ การเข้าไปโพสต์ใน Facebook เพื่อสอบถามปัญหาต่างๆ หรือการนำภาพที่ capture ไปโพสต์ในเว็บบอร์ด ในสมุดเยี่ยม หรือว่าในกระทู้ต่างๆ เพื่อที่จะถาม ถึงปัญหาหรือเพื่อที่จะ โชว์หรือว่าโพสต์ สิ่งที่เราต้องการนะครับ มาดูวิธีการจับภาพกันนะครับ สมมตินะครับผม เล่นเว็บไซต์ตัวนี้อยู่นะครับ สมมติผมจะจับภาพนะครับ ในกรณีที่มีปัญหาอย่างนี้ คือเวลาจับภาพคือมันจะ capture ภาพทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ผมการ capture ภาพนั้นให้เรากดที่ปุ่ม Print Screen นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง PC ของเราให้กดที่ปุ่ม Print Screen ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กให้กดปุ่ม FN นะครับ ตามด้วยปุ่มของ Print Screen นะครับ เอาละ สมมุติผมใช้ PC นะครับ ผมก็กดปุ่ม Print Screen แล้วกันนะครับปั๊บผมกดแล้วนะครับ ตอนเรากดจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ให้เรารู้ว่าเรากด พอเรากดปั๊บมันจะทำการจับภาพหรือว่าถ่ายภาพ ส่วนที่มันโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ ให้เรา เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรา จะ เอาภาพที่เราจับเมื่อกี้ไปวางนะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Paint นะครับ ไปที่ Start Run ก็ได้ครับ PAINT นะครับ พิมพ์เข้าไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็กด Enter ซึ่งโปรแกรม Paint นี้เป็นโปรแกรมวาดรูปนะครับ มากับ Windows อยู่แล้ว ให้เรากด Ctrl V นะครับ เพื่อจะวางภาพที่เราจับมาเมื่อกี้นะครับ สามารถขยับได้ เราสามารถที่จะใช้ขอบพวกนี้ อุปกรณ์พวกนี้ครอบส่วนที่เราต้องการนะครับ ส่วนที่เราต้องการเฉพาะอย่างนี้นะครับ ก็ได้ หรือทั้งหมด หรือต้องการเอาแค่ไหนเราก็สามารถครอบเอาแค่นั้นได้นะครับ ตรงนี้ผมเอาแค่นี้นะครับ ผมก็กด Ctrl X ออกมานะครับ แต่ถ้าเราทั้งหมดเราก็เซฟเลยนะครับ หรือจะเอาบางส่วนแล้วก็เลือกเอาเฉพาะส่วนนี้อย่างเงี้ย หรือจะเอาเฉพาะส่วนนี้เราก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ สังเกตว่าเวลาเขาทำหนังสือคอมพิวเตอร์ เขาจะเลือกเอาเฉพาะพวกไอคอนอย่างเงี้ยนะครับ บางส่วนนี้ ไปใช้นะครับ จากนั้นเมื่อเราเลือกส่วนที่เราต้องการแล้วเรากดที่ Ctrl ค้างไว้ตามด้วยตัว N นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเซฟตัวนี้นะครับ เพราะเราไม่เอา แล้วก็จะได้เอกสารเปล่าๆขึ้นมาใหม่ในโปรแกรม Paint แล้วก็ คลิกมาที่ว่างอย่างนี้นะครับ ตรงสีเทาๆอย่างนี้ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปรับใส่อย่างนี้ แล้วก็เซฟ เป็นไฟล์รูปภาพเป็นไฟล์ JPG เขาส่วนใหญ่เขาใช้ JPG กัน จากนั้นให้เรา ตั้งชื่อผมตั้งชื่ออย่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราได้ภาพเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เมื่อเราได้ภาพแล้วเราจะเอาภาพนี้ไปใช้กับงานต่างๆ งานไหนก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ สมมติผมจะไปใช้กับ Facebook นะครับ โอเค ผม connect Facebook ก่อนนะครับ สมมติผมจะไปโพสต์ในกลุ่มของ โครงการจิตอาสานะครับ ที่ทำหรือที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคม สมมติผมจะโพสต์นะครับปึ๊บ เพิ่มอย่างเงี้ย ไปที่รูปภาพนะครับ อาจจะสอบถามปัญหาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่พบ นะครับ ตอนนี้เน็ตผมช้านะครับ มันก็เลยค้างอย่างเงี้ย โอเค กดปั๊บ เลือกรูปภาพ แค่นี้นะครับเราก็อาจจะถามเขาต่างๆนานาอย่างเงี้ยเราก็ อาจจะพิมพ์ ช่วย แก้ไข หน่อยค่ะ อะไรมานี้ อธิบายปัญหาให้เขาทราบส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็โพสต์ขึ้นไปอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งก็จะเป็นรูปภาพ แล้วก็ สามารถช่วยเราได้เยอะนะครับ ประมาณนี้นี่คือตัวอย่างนะครับ ผมขอลบออกก่อนนะครับ เป็นแค่ ตัวอย่างเฉยๆในการ capture ภาพ แล้วเอาไปใช้ใน งานด้านต่างๆ ด้านคอมพิวเตอร์ หรืองานด้านอื่นๆ หรือแม้แต่ไปโพสต์ในสมุดเจียมอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าในเว็บบอร์ดต่างๆ เพื่อสอบถามปัญหาเขา นะครับ แล้วก็สามารถโพสต์ เอา ขึ้นไปบนเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ สอบถามปัญหาต่างๆให้เขามาช่วยตอบเราอย่างนี้เห็นไหมครับ หลักการด้วยกันหมดครับ เราจะเอาไปใช้กับอะไรแล้วแต่เรา มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ แล้วเกิดประโยชน์ไหมแค่นั้นเองนะครับ แต่หลักก็คือ สิ่งที่ผมพยายามบอกตรงนี้ก็คือ ให้รู้วิธีการ capture รูปภาพเท่านั้นเอง เราจะไปใช้กับโปรแกรม Word Excel PowerPoint หรือโปรแกรมอะไรก็ได้ทั้งหมด อยู่ที่ว่า เราจะไปใช้กับอะไรมากกว่า แต่วัตถุประสงค์คือเราต้องการให้ได้รูปภาพที่เรา ต้องการที่เราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเราก็จับภาพเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือท่านนั่นคือวัตถุประสงค์ ก็ขอจบหลักการ capture ภาพเพียงเท่านี้นะครับ